บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท เดือนกรกฎาคม รอรับโอนเงินเข้าอัตโนมัติ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามาตามเรื่องบัตรสวัสดิการหรือบัตรคนจน มีความคืบหน้าของรอบเดือนกรกฎาคมมาบอกกันนะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน เป็นโครงการเยียวยาของภาครัฐบาลในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไทม์ไลน์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาท ถูกอนุมัติเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรีเห็นชอบอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน สามพัน บาท ซึ่งจะได้รับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามสิทธิ์ในเดือนพฤษภาคม รัฐบาลจะทำการจ่ายย้อนหลัง โดยไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใด ส่วนผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนี้ จะต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการอื่นๆของรัฐ เช่น ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากโครงการเราไม่ทิ้งกัน จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้นะครับ แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาทนี้จะเริ่มจ่ายได้ในวันไหน ข่าวนี้มีคำตอบนะครับหนึ่ง กระทรวงการคลังจะจ่ายเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงิน สามพัน บาท สอง เริ่มจ่ายได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ กระทรวงการคลังรายงานว่าสำหรับกลุ่มเป้าหมายของโครงการได้ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดแล้ว โดยปัจจุบันผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่ยังมีชีวิตอยู่มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสามจุดสี่ ล้านคน แล้วจะได้รับเงิน สามพัน บาทเมื่อไหร่ ทั้งนี้เมื่อย้อนฟังข้อมูลจากนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะพบว่าการจ่ายเงินเป็นไปได้ สอง แบบ คือ หนึ่ง จ่ายเงินเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สอง งวด คือ สองพัน บาท และแบ่งจ่ายเงินเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก หนึ่ง งวด คือ หนึ่งพัน บาท หรือ สอง จ่ายเงินทั้งหมด สาม งวด เป็น สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นในช่วงเวลาอีก แปด วันที่เหลือของเดือนนี้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ มิถุนายน จะต้องรอลุ้นกันว่ากระทรวงการคลังจะโอนเงิน สองพัน บาทแรกได้หรือไม่ หรือต้องยกยอดไปจ่ายเดือนกรกฎาคมทั้งหมดเลย สามพัน บาท โดยนายลวรณกล่าวไว้ว่าอยากจ่ายให้ได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ แต่การจ่ายเงินจะขึ้นอยู่กับว่ากระทรวงการคลังดำเนินกระบวนการต่างๆแล้วเสร็จเมื่อใด ถ้าดำเนินการเสร็จเร็วภายในเดือนมิถุนายนนี้ ก็จะจ่ายเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้จำนวน สอง งวด รวมเป็นเงิน สองพัน บาท และจะจ่ายงวดที่ สาม หรืองวดสุดท้ายจะจ่ายในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม อีก หนึ่งพัน บาท ขอขอบคุณฐานเศรษฐกิจและกรุงเทพธุรกิจนะครับ สรุปว่าการจ่ายเงินเพิ่ม สามพัน บาทให้กับบัตรคนจนสำหรับมาตรการการช่วยเหลือช่วงโควิดนั้น ประชาชนที่ถือบัตรคนจนและผ่านสิทธิ์จะได้รับ สามพัน บาทเพิ่มเติมแน่นอน แต่วันที่จะโอนเงินยังสรุปไม่ได้นะครับว่าจะเป็นปลายเดือนนี้ที่จะโอนให้ สอง งวดทบมาจากเดือนที่แล้ว และอีกหนึ่งงวดจะโอนกรกฎาคม หรือจะต้องรอโอนงวดเดียวกันเป็น สามพัน บาทเลยในเดือนหน้า รอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ